ศุภณัฏฐ์โยกใส่เบอร์สิบเป็นจริงตามที่โกอุ้มได้สปอยไว้นะครับต้องบอกว่าศุภณัฏฐ์ เหมือนตาหรือเจ้าแบงค์ของเราเนี่ยก็ฤดูกาลหน้าจะใส่เบอร์สิบให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะซึ่งต้องบอกว่าเบอร์สิบเนี่ยเป็นเบอร์ของลูคัสคิดปิมนะครับซึ่งต้องบอกตอนนี้เนี่ยก็มีการเรื่องของการตกลงเรื่องของค่าเหนื่อยที่ยังไม่ลงตัวทำให้ตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ก็ตัดสินใจยกเบอร์สิบให้เจ้าแบงค์นะครับก็ถือว่าเบอร์สิบก็เป็นกองหน้าเป็นเบอร์ที่เชื่อว่าเจ้าแบงค์ก็อยากจะใส่เบอร์นี้นะมันทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือ striker คือตัวจบสกอร์อย่างแท้จริงครับก็ใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าแบงค์ก็เชื่อว่าการเปิดตัวของบุรีรัมย์เมื่อคืนเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะครอบครองอยากจะได้เสื้อเจ้าแบงค์เบอร์สิบเหมือนกันนะก็ส่วนเรื่องของคริสปิมก็ต้องตามกันต่อไปครับว่าค่าเหนื่อยการตกลงค่าตัวจะเป็นยังไงจะมีการลดค่าเหนื่อยลงมาไหมเพราะว่าค่าเหนื่อยคริสปิมก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะหลักล้านคือต่อปีเนี่ยเท่ากับทีมทีมหนึ่งในไทยลีกหนึ่งได้เลยนะครับสำหรับค่าเหนื่อยคริสปิมแต่คริสปิมก็เคลื่อนไหวมีการลงรูปการฝึกซ้อมการ อัปเดตร่างกายของตัวเองนะแล้วอย่างหลังจากที่เปิดตัวเบอร์สิบของเจ้าแบงค์คริสปิมก็ยังมากดไลค์ใน ไอ จี ของเพจบุรีรัมย์นะก็เชื่อว่าเรื่องนี้คงจะหาทางออกได้ในเร็วที่สุดนะครับส่วนเจ้าแบงค์ก็ขอให้ฟอร์มดีกับเบอร์สิบเบอร์ใหม่อย่างแน่นอนครับก็ใครคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดท็อปชอบบอลได้ครับผม